เอาลอยรถเจ๊ลอยรถ
อ่าสวัสดีครับ วันนี้จะเปลี่ยนเชือกเสาธงนะครับ เราจะทำการ เอาปลายเสาธงนะครับ ลงมาฝั่งสนามตรงนี้ เราจะทำการถอดน็อตออกนะครับ แล้วก็ทำให้เสาล้มไปที่สนามนี้ ลงแล้วครับ ลงแล้วครับ นี่คลายน็อตนี่ครับ จุดหมุนตรงนี้ เฮ้ย พังแล้วครับ หลังจากที่เมื่อเช้า เสาธงลงมาเร็วเกินนะครับ กระแทกทำให้เกลียวที่มันต่อกันนะครับ มันขาดนะฮะมันหนักเนี่ย ตอนนี้ก็ไปทำการแก้ไข เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะยกขึ้น เสร็จแล้วครับ เรียบร้อย ดึงขึ้นครับ แล้วใช้คนประคองขึ้นนะ